มา หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะคะ คืนวันนี้ทิศทางจะเป็นยังไงไปตรวจสอบกันกับคุณสรรพกันต์ ปัทมบริสุทธิ์ค่ะ ผู้จัดการฝ่ายวิจัยจากบริษัท Classic Gold Futures อยู่ในสายกับเราตอนนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณอังคณางคุณทวีรัตน์ครับ
ค่ะ คุณสภาการคะระหว่างที่เราถูกกดดันจาก
ค่ะ
Brexit นะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาจนกว่าจะถึงวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสาม มิถุนายน ทองคำก็ไต่เรื่อยมา จนประมาณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ กว่าเหรียญ กรอบระหว่างนี้เนี่ยมองไว้ที่เท่าไหร่บ้างคะ
เอ่อแนวต้านนะครับ ก็ให้ที่ หนึ่งสองเก้าห้า กับ หนึ่งสามศูนย์ห้า นะครับ
ค่ะ
ส่วนแนวรับสั้นๆให้ที่เอ่อหนึ่งสองเจ็ดศูนย์ กับ หนึ่งสองหกห้า ครับ
อืมค่ะ
อืมค่ะ
โดยคาดการณ์ว่าความผันผวนของราคาทองคำเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ จนถึง Brexit ออกผลนะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะตอนนี้น้ำหนักเนี่ยคุณสรรพกันต์ประเมินระหว่าง
อืม
Brexit นะคะ กับกรณีของเฟดที่จะออกมาตีหนึ่งคืนวันนี้นะคะ น้ำหนักอยู่ที่เรื่องไหนมากกว่ากันที่มีผลกับราคาทองคำค่ะ
เอ่ออันนี้ตลาดทั่วโลกนี่มองข้ามเฟดไปหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
Brexit เนี่ยมีความสำคัญมากกว่าในแง่ของการลงทุนในหลาย
อืม
ๆ ภูมิภาคทั่วโลกนะครับ เพราะว่าเกี่ยวข้องกับอัตราแลกเปลี่ยนแล้วก็ตัวสินค้าโภคภัณฑ์โดยตรงนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสินทรัพย์เสี่ยงต่าง ๆ เนี่ยก็เลยถูกเทขายตั้งแต่ต้นเดือนนะครับ
ค่ะอ่า
อือฮึ ค่ะเพราะ เพราะถ้าสมมติว่าไปถึงวัน วันที่เขาลงประชามติกันจริงๆแล้ว ไม่ว่าผลจะออกมาทางไหน จะเกิดอะไรขึ้นกับทองคำบ้างคะ
เอ่ออันนี้ก็อย่างที่ประเมินกันไว้อยู่แล้วนะครับ ว่าความเสี่ยงเนี่ยมันเพิ่มขึ้นในกรณีที่อังกฤษจะออกจากยุโรป เพราะฉะนั้นเนี่ยคนถึงกังวลได้ขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าอังกฤษโหวตออกมาว่าจะออกจากยุโรปจริงๆนะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ครับความเสี่ยงยังคงเพิ่มขึ้น
อืม
อาจจะประเมินความเสี่ยงจริงๆไม่ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
แต่ว่าสินทรัพย์ปลอดภัยจะมีแรงสนับสนุนอย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าถ้าหากออกมากลับกันแน่นอนมีแรงเทขายอยู่แล้วครับ
ค่ะ
เพราะว่า
อืม
ความกังวลที่เราแล้วมาเนี่ยก็จะคลี่คลายไปในทันที
ค่ะ ก็คือว่าถ้าเกิดประชามติออกมาว่าจะออกจากสหภาพยุโรปทองขึ้น
อืม
ถูกต้องไหมคะ เพราะถือว่าเป็นความเสี่ยง
มีแนวโน้มจะขึ้นต่อครับแต่ว่าความกังวลที่ผ่านๆมาเนี่ยมัน
อืม ค่ะ
ช่วยให้ปรับขึ้นมาประมาณหนึ่งร้อยเหรียญซึ่งอยู่ในกรอบของการแกว่งตัวเดิมนะครับ
อืม
ระหว่าง หนึ่งพันสองร้อย
ค่ะ
ถึง หนึ่งพันสามร้อย เหรียญเนี่ย
ค่ะ
ถือว่าค่อนข้างใกล้แนวต้านมากแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะถูกเทขาย
อ่า
take profit เนี่ยมีมีความเป็นไปได้มากเลย
ค่ะ
ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นทางไหนนะครับ
ค่ะ อ่า
ทีนี้ถ้าหากออกมาแล้วอังกฤษจะออกจากยุโรปจริงๆเนี่ย
ค่ะ
ราคาทองอาจจะถูก take profit ในช่วงแรก แล้วก็อาจจะมีแรง drive กลับมาในช่วงถัดไปนะครับ
ค่ะ อ่าเพราะฉะนั้นกลยุทธ์เนี่ยนะคะจังหวะถ้าเกิดมีการย่อค่ะ
อืม ค่ะ
คุณสรรพกันต์แนะนำยังไง เป็นโอกาสในการเข้าไปรับไหมคะ
เอ่อถ้าจังหวะย่อหนักๆนี่ก็ยังถือว่าเป็นโอกาสที่จะรับประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ ถ้าหากถูกแรงเทขาย take profit มา หนักๆจริงๆนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วตัวเฟดเนี่ยเขาก็ปรับการคาดการณ์ว่าอาจจะมีการขึ้นดอกเบี้ยแค่ครั้งเดียวอย่างที่ตัวประธานเฟดเขาได้บอกให้ทราบกันว่าน่าจะขึ้นอีกอย่างน้อยหนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยโยนไปถึงการประชุมท้ายปีเลยโดยประเมินว่าอาจจะเป็นเดือนธันวาครั้งเดียวจริงๆในปีนี้นะครับเพราะว่า
อืมค่ะ
ตัวเลขในคืนนี้ออกมาก็คือถึงแม้ว่าดัชนีภาคการผลิตในเขตนิวยอร์กเนี่ยจะดีขึ้นจากเดือนที่แล้วก็ตาม แต่ว่าโดยรวมไม่ได้ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าผลผลิตภาคอุตสาหกรรมโดยรวมทุกประเทศเนี่ยถือว่าแย่ลง
อือฮึ
นะครับ แล้วก็ตัวอัตราการใช้กำลังการผลิตก็อยู่ในช่วงที่ถดถอยลงเรื่อยๆทุกเดือนเช่นกันครับ
ค่ะ ค่ะ ตัวเลขที่ไม่ดีจากอเมริกาก็น่าจะส่งผลบวกต่อทองคำต่อไปถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ รวมทั้งวันที่ ยี่สิบสาม ซึ่ง Brexit ออกผลเนี่ยยังมีการออกผลเอ่อ
ค่ะ
stress test แบงก์ของสหรัฐด้วยนะครับ ซึ่งคาดว่าจะอาจเขาคาดกันหลายเดือนก่อนหน้าว่าตัว
อืม
stress test ครั้งนี้อาจจะมีบางแบงก์
ค่ะ
ขนาดกลางหรือขนาดใหญ่บางแบงก์ที่ออกมาผลมาไม่ค่อยดีนัก
ค่ะ
นะครับอาจจะอาจจะ
ค่ะ อ่าแนะ <laughs> ค่ะ
<chuckles>
อ่ะ อย่างนั้นแนะนำนิดนึงแล้วกันระหว่างที่ใจตุ้มๆต่อมๆกันอยู่ช่วงนี้ คนที่มีของเก่าอยู่ทำยังไงดีลุ้นต่อไปดีไหมนะ หรือว่าคนที่ไม่มีของควรจะเข้าไปเก็บเลยดีไหมตอนนี้ หรือรออีกสักนิดนึงจังหวะไหนดียังไงคะ
สำหรับช่วงความผันผวนตรงนี้ก็คือแนะนำคนที่มีพอร์ตถือทองอยู่มีสถานะ long หรือว่าซื้อทองเก็บไว้อยู่เนี่ยเราต้องการทำกำไรเป็นรอบๆเนี่ยนะครับก็แนะนำให้ทยอยออกของไปก่อนคือ take profit ไปก่อนในช่วงที่ค่าเงินบาทค่อนข้างผันผวน ก็คือในช่วงที่ช่วงนี้ค่าเงินบาทค่อนข้างอาจจะอ่อนค่าแต่ว่าอ่อนเป็นช่วงสั้นๆเพราะว่ามันเป็นไปตามที่ดอลลาร์แข็งค่าช่วงสั้นจากความกังวล Brexit เท่านั้นเองแต่จริงๆแล้วแนวโน้มของเฟดที่จะไม่ขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยกดดันให้ดอลลาร์ยังคงอ่อนค่าอยู่นะครับจนถึงช่วงครึ่งปีหลังนะครับเพราะฉะนั้นเงินบาทเนี่ยไม่ได้อ่อนค่าจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นช่วงที่เงินบาทอ่อนค่าแล้วทองขยับขึ้นทีละนิดเนี่ยเ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ป็นจังหวะที่น่าจะ take profit โดยเฉพาะทองคำใกล้แนวต้านด้วยนะครับ
อา ค่ะ ได้ค่ะอา
แล้วเดี๋ยวค่อยรอเล่นรอบใหม่ดีกว่า
ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ คุณสรรพกันต์คะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะนะคะ ก็บางคนอาจจะเห็นว่าโอ้แนวโน้มดูดีนะนะ ทั้งตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงตอนนี้เนี่ยทองขึ้นมาเยอะมากนะคะ
อืม
อยากจะไปต่อ แต่ว่าตอนนี้อย่างที่บอกใกล้จะชนแนวต้านแล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ คือเท่าที่คุยกันเมื่อกี้นะคะถ้าใครอยากจะเข้าไปเนี่ยอาจจะต้องรอนิดนึง
ค่ะ อืม
เพราะว่าอาจจะมีคน น่าจะมีคน take profit ในช่วงแนวต้านเหมือนกันนะ
ใช่
นี่คือการคาดการณ์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ช่วงนี้บาทก็มีลักษณะอ่อนค่ามาบ้าง
ค่ะ
ก็เป็นโอกาสดี
ค่ะ
ถ้าจับจังหวะวันไหนบาทอ่อนด้วยทองยังอยู่ระดับสูงด้วย
ค่ะ
ใกล้แนวต้านด้วย
อา ค่ะ
จะขายทำกำไรออกมาบ้างสักเล็กน้อย
อืม
ก็มีโอกาสเหมือนกัน แต่ต้องตามข่าวเหมือนกันนะคะเพราะว่าข่าวออกมาเรื่อยๆ
ถูกต้อง
มีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ตลอดเวลา
ค่ะ
ตัว Gold Future นิดนึงแล้ว